5 ข้อดีที่คุณไม่ควรแต่งงาน ข้อแรกนะคะ ปัญหาของคนโสดก็คือความเหงานะคะ แต่ปัญหาของเราหมายถึงคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าคนที่มีคู่เนี่ย มักจะมีคนเข้ามาร่วมในปัญหาเนี่ยจำนวนมากมายค่ะ ปัญหาของคนโสดนะคะ เพียงแค่รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเวลาที่ปัญหาของคนมีคู่นะคะ มีขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีความสลับซับซ้อนนะคะ บางคนเป็นปัญหาเรื่องของฉันกับเธอนะคะ เป็นปัญหาของเราสองคน แต่ปัญหาของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ บางอย่างมันไม่มีแค่ฉันกับเธอนะคะ บางอย่างมันมีเรื่องของพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นนะคะ การอยู่เป็นโสดนะคะ จึงมีปัญหาเรื่องเดียวก็คือเรื่องความเหงานั่นเอง ข้อที่2ค่ะ คนโสดมีเวลา 100% เต็มนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำภารกิจอะไรนะคะ กินนอนออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทำงาน ที่คุณถนัดทำงานอดิเรกนะคะ หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย คุณสามารถเลือกแล้วก็ไปได้ดั่งใจนะคะ แต่ว่าในสำหรับชีวิตของคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย คุณจะต้องแบ่งเวลานะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กับคู่ชีวิต ถ้ามีลูกนะคะ เวลามันก็จะหายไปอีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามีลูก2คนก็แบ่งให้ลูกไปอีกนะคะ คนละครึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ คนโสดเนี่ยมีเวลาเป็นส่วนตัวเนี่ยเต็มๆเลยค่ะ ข้อดีข้อที่3นะคะ ของการไม่แต่งงานก็คือว่าเงินที่เราหามาได้นะคะสำหรับของคนโสดเนี่ยก็จะเป็นของเราเลยเต็มๆเหมือนกันเหมือนกับเรื่องของเวลานะคะ แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะก็จะถูกเอาไปดูแลครอบครัวนะคะ แต่ถ้ามีลูกนะคะก็จะถูกแบ่งไปให้ลูกนะคะ เรื่องของค่าเทอม ค่ากินอยู่ ค่าขนม ค่าคนเลี้ยง ค่าอาหาร ค่าแพมเพิร์ส ค่านม เยอะแยะต่างๆเลยค่ะ มากมายเลยนะคะ แต่สำหรับคนโสดแล้วนะคะ คุณหาเงินมาได้เท่าไหร่นะคะ คุณก็สามารถใช้เป็นการส่วนตัวนะคะ ได้แบบเต็มๆมากกว่าคนที่แต่งงานค่ะ ข้อดีข้อที่4นะคะ ของการไม่แต่งงานก็คือคุณไม่ต้องทะเลาะกับใคร นะคะ เวลาคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณก็ไม่สามารถทะเลาะกับตัวเองได้ แต่ว่าคนที่เป็นแต่งงานแล้วนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ชีวิตได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนโสดไม่มีแน่นอนนะคะ ข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่5ก็คือคุณไม่ต้องมีความกังวลใจเลยค่ะ ว่าใครจะมาแย่งของรักของหวงของคุณไปนะคะ เพราะว่าคนโสดเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง แต่ว่าปัญหาของคนมีคู่ค่ะหลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของของรักของหวงเนี่ยนะคะ สามีหรือภรรยาของเราเนี่ยถูกแย่งไปหรือเขาไปมีคนอื่น มันก็ทำให้เราเนี่ยโศกเศร้าเสียใจได้ แต่เรื่องนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับคนโสดแน่นอนนะคะ ก็เป็นข้อดีทั้ง 5 ข้อนะคะ ที่ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ แต่ว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ จริงๆแล้วคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Happy Life by Weeranoot สวัสดีค่ะ